สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง สวัสดีค่ะ พบกับมุกดาค่ะ
และผมวุฒิครับ วันนี้เรามีโจทย์ท้าทายโลกวิทยาศาสตร์อาหารมาฝากกัน คำถามคือ ไอศกรีมที่ไม่มีวันละลาย เป็นไปได้จริงไหม
ใช่ค่ะ ไอศครีมเป็นของหวานคู่หน้าร้อนที่เรารักกันมาก แต่ก็ละลายไวเหลือเกิน แป๊บเดียวไหลย้อยลงนิ้วมือ ซึมเข้ากรวยโคนแล้วหยดลงพื้น ก่อนจะกินหมดด้วยซ้ำ
แต่ที่ญี่ปุ่นมีข่าวดังเมื่อหลายปีก่อน บริษัทรายหนึ่งชื่อ Kanazawa ทำไอศกรีม soft serve ที่อยู่ในที่ร้อนแล้วไม่ละลายง่ายๆ เคล็ดลับคือเติมโพลีฟีนอลซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในผลไม้หลายชนิด เข้าไปในสูตรไอศกรีม
ฟังดูเหมือนสูตรลับในห้องแลบเลยนะคะ ปกติไอศครีมมีครีม น้ำตาล แล้วต้องปั่นในถังแช่เย็นจนได้เนื้อเนียน แล้วเก็บในอุณหภูมิต่ำ พอเจออากาศร้อนก็ต้องพึ่งสารให้ความคงตัวอย่างคาราจีแนนจากสาหร่าย หรือกัวกัมจากเมล็ดพืชเพื่อชะลอการละลาย
ทีนี้นักวิทยาศาสตร์อาหารชื่อคาเมรอนวิกส์จากมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน เห็นคลิปไอศกรีมไม่ละลายของญี่ปุ่น แล้วก็สงสัยว่าโพลีฟีนอลมันช่วยได้จริงหรือ เธอเลยลองผสมครีมกับกรดแทนนิก ซึ่งเป็นโพลีฟีนอลชนิดหนึ่ง ในระดับความเข้มข้น 0.75% 1.5%และ 3%ผลคือครีมยิ่งใส่เยอะยิ่งเนืดเร็วครับ
แล้วพอทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง ครีมเข้มข้นสูงถึงขั้นใช้มีดตัดได้เหมือนพุดดิ้งเลย และเมื่อดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ก็พบว่า ไขมันในครีมรวมตัวกันมากขึ้น น่าจะเพราะโพลีฟีนอลไปจับกับโปรตีน จนสร้างโครงข่ายทำให้เนื้อไอศครีมยังคงรูป แม้บางส่วนจะเริ่มละลายก็ตาม
พูดง่ายๆ มันเหมือนมีชุดชั้นในหรือถุงน่องให้ไอศกรีม ใครใช้ไดร์เป่าผมใส่ก็ยังคงรูปได้พักใหญ่ แต่ไม่ได้หยุดเวลานะครับ เพราะสุดท้ายความเย็นก็หายไป และไอศกรีมจะกลายเป็นก้อนเนื้อ คล้ายพุดดิ้ง ซึ่งอาจไม่ใช่สิ่งที่คนอยากกิน
ใช่ค่ะ เราคาดหวังไอศครีมเย็นๆ เนื้อเนียน ไม่ใช่ไอศครีมอุ่นๆ ที่เคี้ยวหนึบๆ เหมือนมันฝรั่งบด ดังนั้นแม้โพลีฟีนอลอาจถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งของสารคงตัวในอนาคต เพื่อช่วยการขนส่งไกลๆ แต่การทำให้ไอศครีมไม่ละลาย หลายชั่วโมงแล้วขายทั่วไปอาจยังอีกไกล
แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าถ้าไอศกรีมไม่ละลายเลย จะยังน่ากินเหมือนเดิมไหม หรือเสน่ห์ของมันอยู่ที่ความอร่อยชั่วครู่กันแน่
ฝากคิดกันต่อแล้วกดติดตามรายการเล่าเรื่องโลกง่ายๆไว้ เจอกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ